สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าวเสี่ยโรงงานน้ำดื่มเผยเลขเด็ดองค์พญานาคสีเขียวลุ้นโชคงวด 16 สิงหา 64 จากรายงานข่าวผู้สื่อข่าวรายงานว่านายกฤษดาแซ่โกยวัย 47 ปีเจ้าของโรงงานน้ำดื่มตรานาคราช ในอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ที่ถูกหวย 36 งวดซ้อนได้จัดทำสถานที่รับรองโดยได้มีการสร้างเรือนไม้งดงามมูลค่ากว่า 2 ล้านบาทขึ้นที่บริเวณที่ดินภายในโรงงานน้ำดื่มโดยจัดเป็นสัดส่วนอย่างสวยงามที่มีการนำก้อนหินรูปร่างแปลกตาจากสถานที่ต่างๆมาวางเรียงกันจำนวน 23 ก้อนจัดเป็นพลังหยินและหยาง และยังจัดทำน้ำตกนำหินมาจากใต้แม่น้ำโขงให้เป็นที่สิงสถิตขององค์พญานาคและที่บริเวณหลังบ้านมีการเจียนจัดไว้เป็นที่พักผู้ทรงศีล มีอยู่ห้องหนึ่งมีการนำหินอัญมณีรูปร่างงดงามจัดวางเรียงส่งประกายระยิบระยับซึ่งทั้งภายในและภายนอกบ้านมีพลังจากหินศักดิ์สิทธิ์อยู่เต็มเปี่ยม จากพลังหินอัญมณีที่นำมาทำให้นายกฤษดาบอกว่า ถึงแม้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และองค์เทพรวมถึงปู่ฤาษีนาคราชจะไปจำศีลเป็นเวลา 18 เดือนซึ่งใกล้ครบกำหนดกลับมาแล้วแต่ที่ผ่านมาจากที่ตนเคยถูกรางวัลลอตเตอรี่ทั้งรางวัลเล็กรางวัลใหญ่ติดต่อกัน 16 งวดแต่หลังจากนั้นตนยังมีพลังจากองค์พญานาคสีเขียวได้ให้โชคมาตลอดทำให้ถูกติดต่อกัน 14 งวดรวมแล้ว 50 งวด แต่ก็มีพลาดเฉียดฉิวรางวัลจำนวน 6 งวดที่ไม่ถูก โดยงวดล่าสุดได้รางวัลใหญ่จึงจัดคนงานเลี้ยงทั้งพิซซ่าและก๋วยเตี๋ยว นอกจากนี้ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม 64 มีองค์พญานาคสีเขียวที่ตนบูชาอยู่ได้เข้ามาดลจิตดลใจให้ตนกำหนดตัวเลขด้วยรหัส หมื่นคนกำหนดหรือจะสู้จดบันทึกฟ้าโดยเปิดเผยตัวเลขในกระดาษซึ่งมีอยู่ 4 ตัวเลขได้แก่ 767 729 458 90 รวมทั้งระบุว่าตัวเลขนี้ก็แล้วแต่บุญใครบุญมันแต่ก็ขอให้ซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลเป็นดีที่สุด หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ